เขายังจำได้ด้วยเนาะว่ามีเราอยู่
เฮ้ย มากมาก
จำชื่อหนูได้ไหมคะ น้ำเอง
น้ำไงไม่ใช่นักเลงที่ไหน น้ำไงจำไม่ได้หรอ
เราต้องทำความรู้จักกันก่อน พี่ชื่ออะไรอะคะ แหมขี้เขินนะเราอ่ะ มาครั้งแรกก็อย่างเงี้ยนะคะ
ทำไมต้องทำแบบยิ้มการค้าด้วยยิ้มการค้าแบบ เดี๋ยวเขาเป็นพี่ไหมนะ น้ำไงจะใครล่ะ
พอยืนท่านี้ตั้งแต่เข้า
น้ำไงจำไม่ได้หรอ
น้ำไงจะ
เพิ่ม น้ำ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 
ไหนบอกว่าเราความอ้วน
ไม่อยากได้ของเล่นไง
นี่อะไรเนี่ยถ่ายรูปหมดเลย
เอาน้ำ
เอ้า
น้ำเออกินเยอะเนี่ยอ้วนเลย
นอนดึกสินะ
อะไรอีกอะทำไมต้องแซวฉันตลอดเลย
ว่าเนี่ยน้ำ
ทำไมล่ะ
น้ำฝากตุ๊กตาก่อนไหมล่ะ
ว่า ไม่เซล
ไม่เซล
ฮัลโหลใครอะ
เอา
ฮะ สวัสดีค่ะ
รบกวน
ส่งให้น้องส่งให้น้องค่ะส่งให้น้องค่ะ
เป็นคนอย่างนี้ฮะ
ไหนอะ
โอ้ย นึกว่าผี
เขาไม่ได้ยินที่เราพูด
อ่ะมันเขาไม่ได้ยินอย่าง
วางไป
อะไรทำไมเดี๋ยวนี้มีเฟซไทม์ไม่มีแล้วนะคะไม่ยอมมาเองอ่ะ
ทำไมต้องเสียงสอง
ฮัลโหล นั่นใครอ่ะ
น้ำเอง
น้ำเอง
ไม่ใช่นักเลงที่ไหน
น้ำ
น้ำใครใครล่ะใครล่ะ
น้ำไงจะใครล่ะน้ำคนดีคนเดิมเพิ่มเติมเพิ่มเติม
จบ
แล้วแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
น้ำน้ำคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนัก
น่ารักอ่ะ
น้ำเองคนดีคนเดิม เนี่ยแล้วก็อ้วน
เนี่ยตั้งแต่หมดงานเต้นอ่ะ
วัยกำลังกินกำลังนอน
กินยับเลย
แต่กินดิ
ยับ
ไหนบอกว่าจะผอมยั่งยืนไง
น้ำเขาไหนอ่ะ
พี่ซันกินหมดแน่เลย
ฉันเห็นไอ้ซันปากไม่
ขอเซลฟี่
ฉันไม่อยากแกล้งเดี๋ยวจะบาป พี่ซันในนั้นมีหนูด้วย
ขี้ห่วงว่ะ
อันนี้ของหน่อยดีกว่า เกี้ยวเกี้ยว
คิ้วหลุดสะพานพระรามแปดเหรอ
น้ำไม่พี่ขอรูปน่ารักเอาไปลงสักรูปสองรูป
เอาลิ้นไก่ขอลิ้นไก่
นี่แฟนไง
ยิ้มยิ้มกันขา หน้าแบบยิ้มกันขา น้ำทำแบบยิ้มกัน
ขอรูปน่ารักให้แฟนรูปหนึ่ง
มีตัดเงินเดือนด้วยว่ะ อย่าแสดงความรักโดยใช้เท้าค่ะ คืออะไรมาถึงมาแทรกข้างหน้าเป็นนู่นตรงกลาง
อย่าว่าพี่ตั๊กค่ะพี่พศอย่าว่าพี่ตั๊ก
ขอยังไงอ่ะ ขอพี่นัทกับไอ้เป้ไงพี่นัทขอว่าอะไรนะเดือนหน้าเจอกันอะไรไม่รู้ งง
เนี่ยเห็นไหมเห็นด้วยกับพี่พศก็บอกพี่ตาไปอยู่ตรงกลาง ไปเลยเดี๋ยวเขาก็หลบให้อยู่ตรงระหว่างดอย
แคมโบเดีย
ชิ้นกลับมาห้าห้าทุ่มไม่ทัน
พี่ชินไปแคมโบเดีย
คัมพูเดีย
เขมร
พี่เชน
เขมร
แอบไปฮันนีมูนกับดาน่าใช่ไหม กลัวเลย เดี๋ยวนี้ดาน่าไม่มาเลยล่อคนไปหา พี่สัน
โอ้นี่ไฟมันแรง
พี่แบทได้ไหม
คิดถึงพี่ชินนะ
ต้องไกลๆเลยอ่ะ ไกลเลยอ่ะ
ดอยดอย
ไกล
ดอยคือแม่
แม่ก็คือแม่
แม่ก็คือแม่จำไว้
จำไร
อะไรอ่ะ
แม่ก็คือแม่ไง
แม่ค่ะแม่เขาอะไร
แม่ไงจะใครล่ะ
ไป แนทเอานี้ดีกว่า
คนสิถ่ายไป
ยิ้มการค้าใหม่ไง น้ำน้ำยิ้มแบบการค้า น้ำยิ้มการค้าหน่อย
ต้องลงไปนั่ง
น้ำน้ำพี่ผู้ขอยิ้มการค้าหนึ่ง
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร บิว
บิลบิล
ไปนั่งก็ได้ พร้อมยังพร้อมยัง น้ำน้ำ
น้ำขอยิ้ม
พี่ผู้ขอยิ้มการค้าหนึ่งที
แล้วเดี๋ยวรูปลงเต็ม
ไม่ เอาใหม่ดิยิ้มปลาดุกอ่ะ
พอละ
มันพลิกไม่พลิกกับมันโฟกัสพี่ซันไม่โฟกัส
ตาตาแข็ง
ไม่แกแล้วตาเหล่ด้วยอ่ะ
ตาแข็งมาก
ตาเข ตาเขนิดหน่อย
เขาเรียกว่าตาอะไรวะแม่บอกว่า
ตาเข
เป็นตาน่ารัก
นึกว่าตาตี
อันตีอยู่แล้วจะทำอย่างนี้เนี่ย
นะเออต้องยืนต้องยืนซอง
ไฟมันน่ากลัวมาก ไฟมันน่ากลัว
ไปส่อง
ไปส่องเสย
ดิมอุ้มลูกเทพไปทำไม
หุย
น้ำน้ำดิมเลี้ยงลูกเทพไหม
เขาไปตามหาแล้วก็ไม่มี
น้ำดิมเลี้ยงลูกเทพ
ตรงนี้อย่างเงี้ยเฉียงเฉียงเงี้ย
เออ เออตรงไอเพชรอะตรงไอเพชรอะ
โอ๊ย
เป็นให้น้องบิว
พี่ไม้พี่ไม้
ฝากอันนั้นนะแฟมอ่ะ
วายพลาด
น้องบิวน้องบิวใช่ไหม
บิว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 ไม่ต้องน้อง บิวเฉย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ๆไม่ได้พี่บิวใช่ไหม ต้องเป็นพี่บิว
น้ำมันถอยไปตรงนู้นอ่ะถึงหน้าเล็ก
น้ำไปอยู่ตรงแมคโดนัลด์หน้าเล็กเลยอ่ะ
เออน้ำไปยืนตรงแม็กดีหน้าเล็กแน่
เกลียด
แต่ละคน
อะไร
น้ำไปอยู่ตรงแม็ก
นี่คือรักน้อง
ๆไม่ใครวะ ไม่เราก็ยืนอยู่ด้วยกัน
มันใคร
พี่ตั๊กยังไม่เรียบร้อย ตั๊กไงนะ เดี๋ยวพี่ดอยพี่ดอย ทำไมคนอย่างนี้เรา นิสัยไม่ดีเลยไม่ชอบเลย แม่แม่แม่พี่ดอยนิสัยไม่ดีเลย
พี่บิวพี่บิว
ไม่ชอบเลย
พี่บิวพี่บิว
พี่ดอยอ่ะ นิสัยไม่ดีเลยแซวพี่ตั๊กไม่ชอบเลย
ไม่ได้วันนี้ว่าอะไรอ่ะวันนี้มันไม่ดูเป็นเบอร์
ยี่สิบเก้ากุมภาไง
วันนี้ไม่ดูเป็นเบอร์แล้วอ่ะไม่เป็นไรเราต้องเป็นสิ่ง
ต้องมีวันต้องมีเลขด้วยไง
มันต้องเป็นสองเก้า
ไม่เขียนแยก
สอง
ศูนย์สอง
เออหนึ่งหก
อะไรต่อนะ
หนึ่งหกไง
สอง
สองเก้า
เก้า
หนึ่งหก
สองพันสิบหกอ่ะ
สองพันสิบหก
เออ
จะเขียนหนึ่งหกก็ได้
สองพันสิบ
เกินว่านะ
ผู้ใหญ่ลีกองประชุม
หนึ่ง เจ็ดนาที
บ้านก็มาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี เนี่ยผู้ใหญ่ลี แกแหละเธอนั่นแหละ น้ำหันไปดูลูกเทพที่ฝากดีมเลี้ยงไว้ก่อนไหม นี่ไม่ต้องทำอะไร
บอกกิฟให้ใครนะอีเป้กับพี่นัทพี่นัทบอกว่าเจอกันเดือนมิถุนาอีเป้บอกว่าเจอกันปีหน้า
อ๋อง่วงก็ไม่บอก
ทำไมกระจกมันลายงานนั้นน่ะ
ปากกาดีอ่ะปากกาใครอ่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เราเจอแต่ปากกาแบบอารมณ์เสีย
น้ำเพราะว่าเดี๋ยวติด
ฮะ อะไร
บอกเอาไปเอาไปเลยแล้วเจ็ดสิบ
พี่บิว หรือว่าพี่บิวจะไม่เหมือนคนอื่น
พี่นัทเดือนธันวามิถุนา
ลูกเทพไอ้ดีแม่อุ้มเหมือนลูกเทพจริงๆ ไอ้ดีมอุ้มเหมือนนะ
ทำไมนางต้อง
น้ำสิบ
ฮะ
น้ำขอคลิปให้พี่นัทหน่อยบอกว่าเจอกันพี่นัทบอกว่าเจอกันเดือนมิถุนาแล้วก็อีเป้บอกว่าเจอกันปีหน้า
อีเป้
อีเป้
อีเป้ สวัสดีค่ะพี่นัทเจอกันเดือนมิถุนาใช่ไหม พี่นาวที่เท่าไหร่อ่ะ มิถุนาจะมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วถ้าไม่มาเจอเนี่ย เศร้าแน่ๆเลย ปวดแม่ บอกให้ปีหน้าแกได้ของหรอ เป้
อ่ะน้ำ
แวะฝั่งนู้นแป๊บ
ดีมันอุ้มลูกมาด้วย
ลูกเทพลูกเทพ
ก็ให้ไปแล้วไงเดี๋ยวเคลื่อน
เดี๋ยวเคลื่อน หนึ่งมาว่ะ
ใช่อะไรนะเขาซื้อไปแล้วก็มาซื้อไปแล้ว
อ๋อ ก็วันนั้นน่ะไปส่งน้องดาที่สนามบินใช่ไหม แล้วทีเนี้ยหนูว่าไปช้าไปทีหลังกลับ
กลับก่อน
ก็ให้แม่ไปก่อน แล้วทีเนี้ยแม่ก็พอเดินกลับออกมาจากจากสนามบินอ่ะ
นี่ถ้าเดินกลับออกมาเหรอเนี่ย
ยาม
ขอดูท่าเดินกลับ
ไม่ใช่
ยืน
จะกลับมาจากสนามบินแล้วยามเขาก็บอกว่าเอ้า ไหนจะไปแล้วกลับมาทำไม
ถอยหลังนิด นิดเดียวนิด
อะไรวะเพิ่งเคยเจอกันนี่หว่าอะไรไปอะไรวะเขาคิดว่าหนูอ่ะ
นั่งลงไป
เคยน้องดาเออแล้วก็กลับไปทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเล่นสิบเอ็ดเลยสองคน
หนึ่งหนึ่งนะ
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
เออหนูก็เลยงงว่าอะไรวะ
หนึ่งมา
แม่ก็คิดว่าคงจะแบบแม่คงแทงไปแล้วเลขสิบเอ็ด
หนึ่งมาวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง บอกแม่วิ่งหนึ่ง
แข่งต่อเลยสิฮัลโหลพ่อเลยสิบเอ็ดพ่อ
พ่อวิ่งแม่วิ่งหนึ่งนะ
พ่อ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  ล่างบน
แต่ถ้าแม่ถูกอ่ะ
หนึ่ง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 สามตัวด้วยพ่อ
แม่แม่ไม่ค่อยถูกหวยหรอก
วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งพ่อ
แม่วิ่งหนึ่งนะคะ อารมณ์คุยกับตัวเอง
ขอพ่อก่อน
แป้งเจอแป้ง
เจอกี่โมงแล้ว
ฮัลโหลน้องแป้งแม่จะกลับแล้ว
หวยมันออกไปแล้วนี่ หวยออกวันไหน
พรุ่งนี้ โอ้คุกไลเลยเดี๋ยวแทงหน่อย
แทงก่อน
ตอนแรกเรา
แล้วหนึ่งมา
วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งนกกันหมด
นกบนนก อะไรนะ
ฮันแน่เป็นญาติกับฮันนี่
ติวต่อเต่า
อ๋อ
มันก็เป็นเค้กมันเป็นเค้ก
น้ำอยากเป็นเมเป็นเคสไอ้ไม้ถามมา
สวัสดีค่ะพี่บิวที่อยู่สองสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้เขากำลังสวยเลยไม่รู้ว่าจะสวยอีกนานแค่ไหน
โอ
อาจจะอ้วน้ขึ้นก็ได้
คอมพลีท
จะหลุดแล้วหลุดแล้ว
นะ
อย่ายกสูงแล้วกัน
ไม่สบาย
อ้าวเขาบอกว่าเขาแบบว่า